หาคนบ้านค่ะ พี่สาวตอนนี้เลี้ยงลูกนะคะส่วนหนูตอนนี้นะคะเรียนอยู่ชั้นปีที่สามแล้วนะคะลูกสาวมหาวิทยาลัย
ชอบเปรี้ยวไหมพี่เป็นคนชอบเปรี้ยวมากๆฉันเป็นคนกินเปรี้ยวมากเลยอะ อืม ใช่
ซึ่งแล้วแต่ถ้าหากว่าเรา
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูแปลกพิสดารและก็อร่อยมากด้วยนะคะ เป็นเมนูต้มอึ่งฝนแรกนะคะ มีไข่ด้วยโอ้ยน่ากินมากค่ะ อันนี้ต้มเองนะคะ เดี๋ยวคลิปการต้มนะคะ เอ็มจะเอาลงไว้ให้เนาะอืมมา มาทานข้าวกันค่ะ มาชิมกันก่อนเลยนะคะ ชิมน้ำมันก่อน อันนี้จะเป็นต้มใบมะขามนะคะ ต้มใบมะขาม หอมๆเลย อืม แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว มีน้ำจิ้มแจ่ว แล้ววันนี้มีส้มตำด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตำบักม่วงนะคะ ตำมะม่วงค่ะ นี่ อร่อย มา ทานข้าวกันค่ะ เลย ปั้น ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆนะคะ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้ม ในนี้น้ำจิ้มแจ่ว อืม ซดน้ำร้อนๆ อืม อร่อย อืม อึ่งเอ็มต้มนานมากนะคะ ให้มันแบบเปื่อยแล้วกินได้ทั้งกระดูกเลย อืม มันมาก อืม กินได้ทั้งกระดูกเลยค่ะ ส้มตำ ตำมะม่วง อืม อืม อร่อย ใครที่ยังแบบไม่เคยลองหรือว่าไม่กล้าลองต้องลองนะ อันนี้อร่อยกว่ากบอีกนะ เอ็มว่าอร่อยกว่ากบ มัน อืม เคี้ยวได้ เปื่อยมาก จำข้าวร้อนๆ มีไข่ด้วยฮะอืม อันนี้จะมีไข่ ตัวนี้จะมีไข่ อึ่งไข่ เขาบอกว่าไข่อร่อยสุด ต้มจนเปื่อยเลย อืม มีไข่อร่อยมาก อืม อืม อร่อย มัน มันมีความมัน อันนี้ เอ็มต้มจนน้ำ น้ำของเขาแบบ นัวมากนะคะ แล้วก็แบบไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ แบบมันละลายในปากเลย นี่ น้ำจิ้มแจ่ว จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วไปเลยค่ะ อืม อร่อย ใครยังไม่เคยลองต้องลอง ส้มตำ อืม ส้มตำก็อร่อย วันนี้จะเป็น ตำมะม่วงนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักหนักมากเลยนะคะ แล้วก็ บางคืนก็มีพายุด้วยนะคะ พายุเข้าเนาะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอ อ่า ครั้งหน้าเอ็มจะต้มเป็นอึ่งไข่ล้วน แล้วก็ไปนั่งกินตามทุ่งนา ก็ช่วงนี้ฝนมันตก น้ำอร่อยมาก น้ำต้มมะขามนะ วิธีการทำเดี๋ยวจะมีให้นะคะ ทำเอง อร่อย แจ่ว อืม อืม เปื่อยมาก อืม เปื่อยอร่อยมากค่ะ แนะนำเลย ใครที่แบบว่าไม่เคยทานนะคะ ลองหาซื้อมาทานได้เลย บอกเลยอร่อย อร่อยกว่ากบ กว่าเขียดอีก อืม มันเนื้อแน่น ยิ่งตัวที่มีไข่นะคะ ยิ่งแบบอร่อย อืม อืม เอาตัวที่มีไข่ อืม อืม ไข่ ไข่ อืม เปื่อยมากดูค่ะ ไข่อร่อยมาก อืม อืม ไข่มันมากเลยอ่ะ อืม อืม จิ้มแจ่วหน่อย อืม ส้มตำ ข้าวเหนียวจ้ำนี่แหละค่ะ อร่อยสุด ไม่ต้องใช้ส้อมเลย อืม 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 ร่อนออกทางกระดูกเลยนะ กินได้หมดเลยทุกส่วน อันนี้เราผ่าท้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกตัวไม่มีแมลงเลยนะคะ ไม่มีแมลงเลย อืม อร่อยมาก อันนี้ตื่นมาต้มตั้งแต่ แปดโมง เพิ่งจะได้กิน <laughs> เพราะว่ากะว่าจะต้มให้มันเปื่อยไปเลย จะได้กินทั้งกระดูกเลยนะ เพราะบางคนเนี่ย ไม่ต้อง จะไม่ต้มให้เปื่อย เขาต้มแบบ เลาะเนื้อ ค่อยกินเนื้ออะไรเงี้ย ประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็เปื่อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้ม เดี๋ยวมีคลิปนะคะ คลิปวิธีการทำ บอกเลยสูตรน้องเอ็มอร่อยมาก ไม่คาวด้วยนะคะ ทุกอย่าง ต้มน้ำร้อนๆใส่สมุนไพรไม่คาวแน่นอนค่ะ อืม ไข่ อืม ไข่ยั่วๆ อืม อร่อยมาก อืม ใครแบบ ชอบทานเผ็ดอ่ะ ก็ ปิ้งพริกแห้งแล้วก็เอาลอยได้เลยนะ แต่เอ็มไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ มันจะมีความหอมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอา พริกแห้งจี่แล้วก็ลอยลงไป อืม น้องอึ่ง อืม อึ่งจะมีแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบ ยังไม่ลองทานต้องรีบ เพราะเดี๋ยวเข้าหนาวแล้วเขาจะหายตัวนะ จะไปจำศีลแล้วนะ อืม เรียกว่าอึ่งไข่หรือว่าอึ่งเผานะคะ ส้มตำก็อร่อยนะคะ อืม เผ็ดมาก <laughs> ส้มตำเผ็ด ต้มอึ่งไม่เผ็ดเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเอ็มเอา พริกชี้ฟ้าโขลก แล้วก็ใส่ ตามไป แต่อย่างที่บอก ถ้าใครชอบทานแบบ เผ็ด ใครชอบทานเผ็ดมาก ก็เอา พริก คั่ว ลงๆก็ได้ อืม นี่มีไข่ นี่มีไข่ อืม อืม มันอะ ที่มีไข่คือมันมากเลย แล้ว แบบว่าใครยังไม่เคยลอง ลองเป็นอึ่งไข่ดีกว่า อึ่งที่มีไข่เยอะๆ เดี๋ยวเอ็มจะ มารีวิวอึ่งไข่ เอาแบบไข่ๆเนี่ย <laughs> อร่อย น้ำอร่อยมาก มีความนัว อืม ไข่อีกแล้ว อืม อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ แจ่วง่ายมาก ใส่พริกแห้ง น้ำปลา มะนาว เอ็มไม่ทานหวานนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่ว่าถ้าเกิดว่า ใครชอบทานหวานตัดน้ำตาลหน่อยนึงก็ได้เนาะ แต่พอดีว่าเอ็มไม่ไม่ทานหวานก็เลยไม่ใส่น้ำตาลเลย <laughs> ไม่ใส่เลยนะ ใครชอบทานหวาน ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ตัดหวานหน่อยอร่อย อืม อืม อึ่งเผา ไม่คาว หากินยากนะคะ อึ่งเนี่ย แพงนะ <laughs> แพงกว่าเนื้ออีกอะ อืม ทุกส่วนคือทานได้หมดเลยนะคะ อืม ส้มตำก็เด็ดเด้อ เผ็ด ไม่หวาน <laughs> ไม่หวาน ต่อเลยค่ะ อืม อร่อย หนึ่งกิโล รอบนี้เป็นอึ่งฝนแรกนะคะ ที่ชาวบ้านเขาหามาขายให้ ก็บางตัวก็จะมีอึ่ง บางตัวก็เออบางตัวก็จะมีไข่ บางตัวก็จะไม่มีไข่นะ ก็ลอง ก็เลยเอามาต้มดู เดี๋ยวสั่งให้เขาแบบ เอาแบบ ขอไข่ม้อนๆ ขอไข่ล้วนๆมาละ เอาแบบไข่ไข่ อืม เออมาให้แบบ มีไข่ล้วนอะอร่อยแน่นอน อืม เปื่อยแบบไม่ต้องเคี้ยวกระดูกเลยอะ เอ็มต้มนานด้วย อืม กระดูกกระจิ๊บเดียว อร่อย แล้วแต่แล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนก็แบบว่า อืมกับส้มตำอ่ะ บางคนก็แบบว่าเออ ขอ ขอได้กินเนื้อด้วย เคี้ยวเคี้ยวกรุบกรุบ อันนี้ก็ได้เคี้ยวกระดูกกรุบกรุบอร่อย อืม อึ่งเผา ไม่คาว อืม อืม อร่อย หมดแล้ว ของเอ็มจะเป็นสูตรไม่หวานเนาะ หมดเรียบร้อย <laughs> อึ่งเผานะคะ มีทั้งไข่แล้วก็ไม่มีไข่ก็มีเนาะ เพราะเป็นอึ่งฝนแรกนะคะ ชาวบ้านเขาเอามาขายให้ อืม ดูเครื่องสมุนไพร เยอะมาก เดี๋ยววิธีการทำมีมีให้นะคะ วิธีการทำสูตรของเอ็มเองนะคะ อร่อยไม่แพ้ใครแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบ ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปกับข้าวอาหารเหนืออาหาร ภาคเหนือเยอะแยะมากมายนะคะ ลงไว้ในช่องนี้แน่นอนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ